โดยในรถได้ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง ซี ที ทำให้การวินิจฉัยในการรักษาถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งจากการดำเนินการ สอง ปีที่ผ่านมารักษาผู้ป่วยได้จำนวน สามร้อยสามสิบเก้า ราย ร้อยละหกสิบ หายจากอัมพฤกษ์อัมพาต
คือตอนนี้นะครับ ทางทีมทนายของเรานะครับ ได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยแล้วที่สภ.นนทบุรีเมื่อกี้นะครับเขาเพิ่งแจ้งมาใช่ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดการปะทะกันนะครับ ซึ่งหลักฐานก็อยู่ในมือถือผมเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับเขาส่งมาแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะได้ส่งให้พี่สื่อมวลชนนะครับ
สิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ นะครับเรื่องของความจงรักภักดีก็คือการจงรักภักดีนะครับกลุ่มอย่างประวินก็เอาไปวิจารณ์โจมตีหนักเลย นะครับว่าพินทองไทยอะไรนะขอไปฮะชื่ออะไรนะพจมานไปทำแบบนั้นทำไม นะไปก้มกราบพระเจ้าอยู่หัวทำไม นะครับมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น นะครับพวกล้มเจ้าก็งงกันนะ การเมืองไทยมันลึกซึ้ง นะฮะ ผมเรื่องนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับขอให้หุ้นส่วนเนี่ยถ้าดูเชิงวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันได้ต่างๆนานา นะครับ ทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน แต่ผมเรียนว่าเรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้หรอก ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ใจเย็นๆนะครับรอดูสถานการณ์ไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่หุ้นส่วนถามกันมาเยอะเลยมีคนสงสัยทางการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้น พจมานพินทองทาไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว วันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ปรากฏว่า เกิดปรากฏการณ์กลุ่มไทยภักดีไปแจ้งจับ นะครับ Voice ที วี ซึ่งเป็นของโอ๊ค พานทองแท้ลูกขาวของลูกชายของพจมาน นะแล้วก็มีตระกูลที่เกี่ยวข้องในในตระกูลชินวัตรของเขามันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเชิงวิเคราะห์และอธิบายเชิงสังเคราะห์ ให้หุ้นส่วนได้ทราบกัน
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นำคุณหญิงพจมานดามาพงศ์รองประธานกรรมการมูลนิธิไทยคม และคณะผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตเคลื่อนที่ รักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันจำนวนหนึ่งคัน โดยในรถได้ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง ซี ที ทำให้การวินิจฉัยในการรักษาถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งจากการดำเนินการ สอง ปีที่ผ่านมารักษาผู้ป่วยได้จำนวน สามร้อยสามสิบเก้า ราย ร้อยละหกสิบ หายจากอัมพฤกษ์อัมพาต ลดระยะเวลาในการสลายลิ่มเลือดเหลือ ยี่สิบ นาที และร้อยละหกสิบ หายจากความพิการอันเนื่องมาจากอัมพฤกษ์อัมพาต ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับมูลนิธิไทยคม ดำเนินโครงการรถหน่วยรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตเคลื่อนที่ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน สำหรับผลิตรถรักษาผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเพื่อใช้ประโยชน์ในภารกิจการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ในโอกาสนี้
คือตอนนี้นะครับ ทางทีมทนายของเรานะครับ ได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยแล้วที่สภ.นนทบุรีเมื่อกี้นะครับเขาเพิ่งแจ้งมาใช่ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดการปะทะกันนะครับ ซึ่งหลักฐานก็อยู่ในมือถือผมเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับเขาส่งมาแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะได้ส่งให้พี่สื่อมวลชนนะครับ นะครับ ก็
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นบอกว่าตอนเข้ามา
ตอนเข้ามาเนี่ยครับ ก็
เรา
ทีมสสทปสนะครับเขาเข้ามาเพื่อที่จะมาให้กำลังใจ กลุ่มไทยภักดี ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ ขับมาแล้วก็ จะใช้อาวุธปืนยิง แต่ว่าเขาล้มซะก่อนนะครับ ล้มซะก่อนพอเราหยุดเขาก็หนีไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวทางเราจะขอกล้องวงจรปิดดูว่าเป็นใครยังไงมาจากไหนนะครับ
มีฝ่ายสืบสวนอยู่ ฝ่ายสืบสวนอยู่ ไวไว
จะจะยิงใน
ไปให้ไปให้
จะ จะยิงอะครับ ยิงยิงขึ้นมาที่รถกระบะครับเพราะว่า
ตำรวจเราไปดูข้างหน้าก่อน ไปไปไปรปภข้างหน้า
ผมไม่ทราบว่าปืนขนาดไหนนะครับ
นะ
นะครับ แต่
ทำไมตอนแรกบอกว่าแจ้งว่าจะมาแจ้งความที่นี่
ที่นี่ใช่ใช่ครับ มาที่นี่ทีนี้ พี่ที่เขาอยู่ฝ่ายกฎหมายครับ ได้ทางเจ้าที่ตำรวจที่นู่นได้ประสานว่า ให้เข้าไปได้อย่างเงี้ยเพราะฝั่งนู้นไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็เลยแจ้งที่นู่นเลยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ
ก็เป็นร้อยสิบสองเรื่องเดียว
ใช่ครับว่า
ข้อหาอื่น
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ นะครับ
ก็กับยกเลิกการ
ยกเลิกที่นี่แต่เราแจ้งที่นู่นแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เลย
แจ้งที่เดียวครับ
ใช่ครับแจ้งที่เดียวครับที่สภ.นนทบุรีนะครับ นะครับ
แย่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโทรโทรเช็ค
โดนสับขา
ไม่
โดนสับขาให้ไหม
คุณโทรเช็คที่สภนู้นดิ
มันขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตออกรีบเคลื่อนที่ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เกิดการปะทะนะครับ
นั่นก็เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นซึ่งเขาก็ไป ถวาย นะครับ รถนะครับให้กับโรงพยาบาลถวายให้กับพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวให้ให้กับโรงพยาบาลศิริราช นะครับซึ่งในวันนั้นนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ไม่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวให้ รัฐมนตรีสาธารณสุขกับรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เข้าเฝ้าแทนนั่นหมายความว่า พจมานนะคนเนี่ยจะไม่รู้นะพจมานกับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เจอกันในวันเข้าเฝ้ามีคนถามผมเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็ไม่ได้เจอกันนะในวันเข้าเฝ้า นะครับบางคนถามไม่เกิดอะไรขึ้นจริงก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นการที่จะ ไป นะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมแหมมีคนถามเยอะนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมทำไมเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมมันจู่ๆทำไมเขามาจงรักภักดีอย่างกระทันหัน นะไอ้แมวก็กำลังลำบากม็อบก็กำลังน้อยลงน้อยงงเรื่อยๆปรากฏการณ์แบบนี้มันเลยทำไมมันคนแปลกใจ ทำไมเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นเขาก็คงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะการถวายรถให้ซึ่งพระองค์ท่านก็เอาให้กับโรงพยาบาลเนี่ย นะครับพจมานก็ยังก้มกราบพระบาท นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งพจมานก็คงเป็นคงที่ทราบกันดีนะเป็นภรรยานะของทักษิณชินวัตรนะก็พาลูกสาวไปด้วย นะครับนั่นก็คงเป็นสิ่งที่เราเห็นนะผมไม่ไม่วิพากษ์ตรงส่วนนั้นละกัน นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราก็เห็นก็ต้องเข้าใจกันเองว่าเขาก็มีความจงรักภักดีนะนะก่อนหน้านั้นก็ พอมีงานพระพิธีก็ไปลงชื่อแสดงความจงรักภักดีนะเพราะพวกเขายังคงอยู่ในประเทศไทยอยู่ในขณะทักษิณเนี่ยต้องหนีออกจากต่างประเทศยิ่งลักษณ์ต้องอยู่ต่างประเทศแน่นอนฮะเขาก็ต้องเอาครอบครัวเขาอยู่นะ นะครับเอาละปรากฏว่าไทยภักดีเนี่ยก็ไปแจ้งความในคดีตามมาตราหนึ่งสองเป็นคดีที่หนึ่งที่สองแล้วมั้งเนี่ยนะครับที่มีการดำเนินคดีกับ พวกเยาวชนปลดม็อบปลดแอกอะว่าง่ายซึ่งเป็นม็อบทักษิณ ไปดูประวัติของ Voice ที วี Voice ที วี เป็นช่องทีวีที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ออกอากาศ ผ่านระบบดาวเทียมและเครือข่ายเคเบิลนะครับพร้อมก่อนหน้านี้เป็นผู้รับสิทธิ์ออกอากาศทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอล นะครับประเภทภาคธุรกิจนะครับระดับชาติหมวดหมู่ข่าว และเหตุการณ์ปัจจุบัน ออกอากาศช่องหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ voice tv dot com dot co dot th นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ นะครับสมาร์ทโฟน นะครับ เริ่มทดลองออกอากาศเป็นครั้งแรกผ่านสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ดี ที วี ของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนในระบบ C-band นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เปิดเว็บไซต์ Voice ที วี เมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปีเดียวกัน แพร่ภาพออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มออกอากาศผ่านดาวเทียมนะ เค ยู Band ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วเริ่มออกอากาศภาคพื้นดินนะในระบบดิจิตอลวันที่ หนึ่ง พฤศจิเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย ประมูลด้วยมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทตลอดเวลาที่ออกอากาศระบบดิจิตอลทำรายได้อยู่ สามร้อยแป สิบสี่ ล้านบาทเรตติ้ง ดีสุด ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Voice ที วี นะครับนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับรายงานเจาะลึกในประเด็นสังคมสนใจนะการข้อมูลต่างๆที่สื่อมวลชนกระแสหลักนะครับรวมทั้งสาระบันเทิงเพื่อ สร้างแรงบันดาลใจแก่คนรุ่นใหม่นะเป็นสำคัญด้วยการกระบวนการผลิต งานนะสร้างความ แปลกใหม่หลากหลาย ทำความเข้าใจได้ง่ายเข้าถึงเร็ว นะครับตอบสนองวิธีการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ของคนใหม่คนรุ่นใหม่ นะครับอย่างมีคุณภาพปัจจุบันสามารถมีเข้าผู้ชมนะฮะเขาบอกว่า ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน และยังเสนอผ่านสื่อ สังคมออนไลน์ Facebook อินเทอร์เน็ต Instagram และ YouTube นะครับตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมีเมฆ เมคินมีเมคินเพชรเพชรพราย เป็นกรรมการผู้อำนวยการมี พานทองแท้ชินวัตรเป็นกรรมการรองผู้อำนวยการและพินทองทา นะครับคุณากรวงหรือชินวัตรเดิมเป็น กรรมการบริษัท นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ตอนนี้เขาไม่ได้ออกดิจิตอลนะนะครับ แล้วก็เขาออกอากาศเนี่ยอยู่ที่ นำออกอากาศทั่วไปเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนก็ไปไว้ที่ ไอ ที วี บริษัท How Come Entertainment ด้วยเงินลงทุนสามร้อยล้าน นะครับก็ธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อนำออกทั่วไป ตั้งอยู่อาคารเลขที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สี่หนึ่งสี่ ถนนไม่ถนนพหลโยธินเขตพญาไทกรุงเทพ นะครับก็ ปรากฏว่าบริษัทนี้ นะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นอาคารชินทาวเวอร์หนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นอาคาร InTouch ประกอบด้วย นะครับกรรมการบริษัทสี่คนนะคือพานทองแท้ชินวัตรพินทองทาชินวัตรกรวง รงศักดิ์เปรมสุขนะครับแล้วก็เฉลิมแผลงสอนและมีผู้ถือหุ้นแปดรายคือบริษัท พี ที Corporation จำกัด ห้าจุดห้าหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ พานทองแท้ชินวัตร สามสิบหกจุดเก้าเก้าหก พินทองทาชินวัตรนะครับคุณากรร้อยละเจ็ดนะครับบุคลากรอื่นๆก็ถือหุ้นอีกห้าหุ้นนะครับ มีการผลิตรายการโทรทัศน์ออกรายการสรุปก็คือเป็นของลูกทักษิณนะว่ายังไง Voice ที วี นะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอะไรเฉพาะที่ไปการแจ้งจับเนี่ยก็วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบนะกันยายน Voice ที วี ก็อยู่แล้วต่อต้านพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะครับของกลุ่มปลดแอกแล้วก็มีการแจ้งความหนึ่งคดีซึ่งสุดท้ายกลุ่มปลดแอกก็กลายเป็นคน เสื้อแดง เป็นกลุ่มเดียวกับชายชุดดำนะแล้วก็ไอ้แมวก็โผล่วันวันที่สิบเก้าแสดงความคิดเห็นมาก็ตามบอกตามสูตรคำถามคือสองเหตุการณ์นี้ มันเกิดอะไรขึ้นคนงงๆเฮ้ยทำไม พจมาน นะ ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว นะแล้วทำไมพระเจ้าอยู่ให้เข้าเฝ้าเอ๊ะทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ไป พลเอกประยุทธ์หายไปไหน เอออันเนี้ยคือคือสิ่งที่คนถามผม ประเด็นที่สำคัญกลุ่มไทยภักดีเป็นกลุ่มของหมอวรงค์ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับบริษัท Voice ที วี นะครับ Voice ที วี เป็นของใครก็เนี่ยชื่อบริษัทอย่างที่ผมเรียนไว้ก็คือเป็นของโอ๊คเป็นของเนี่ย ครอบครัวเขาเนี่ย เป็นคนกลุ่มของเขาในตระกูลชินวัตรมันเกิดอะไรขึ้น นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ นะครับเรื่องของความจงรักภักดีก็คือการจงรักภักดีนะครับกลุ่มอย่างประวินก็เอาไปวิจารณ์โจมตีหนักเลย นะครับว่าพินทองไทยอะไรนะขอไปฮะชื่ออะไรนะพจมานไปทำแบบนั้นทำไม นะไปก้มกราบพระเจ้าอยู่หัวทำไม นะครับมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น นะครับพวกล้มเจ้าก็งงกันนะ การเมืองไทยมันลึกซึ้ง นะฮะ ผมเรื่องนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับขอให้หุ้นส่วนเนี่ยถ้าดูเชิงวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันได้ต่างๆนานา นะครับ ทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน แต่ผมเรียนว่าเรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้หรอก ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ใจเย็นๆนะครับรอดูสถานการณ์ไป นะครับผมบอกไปมันก็ไม่สนุกอะนะ ผมเรียนย้ำนะ การเมืองของประเทศไทยมันลึกยิ่งกว่าสามก๊กก๊กเกี้ยน สามก๊กที่ว่าดูสามจบครบไม่ได้นะโอ้การเมืองไทยซับซ้อนมากกว่ามาก นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย ก็ทำให้เห็นอย่างหนึ่งเรื่องม็อบปลดองปลดแอกไม่ปลดแอกเนี่ยก็กำลังแย่ลงแย่ลงแย่ลงตามลำดับ ถ้าใครจะมีใครบางคนเอาตัวรอดก็เป็นเรื่องปกตินะมันแสดงให้เห็น ล่าสุดธิดาถาวรเศรษฐ์ นะครับก็ออกมายอมรับว่ากำลังของทักษิณนั้นไม่เหมือนเดิมนะมันอ่อนกว่าเดิมเยอะ นะครับธิดาเป็นใครก็เป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ยอมมาร่วมกับม็อบปลดแอกด้วยซ้ำไป นะครับไม่ยอมมาพวกที่ออกมาจากคุกก็ไม่ยอมเข้าร่วมแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นเหวงโตจิราการ ไม่ว่าจะเป็นวีระมุสิกพงศ์ยกเว้นเนี่ยคนปากดีๆนะครับที่อยู่ในคุกก็ยังให้คนมาโพสต์โซเชียลมีเดียอย่างณัฐวุฒิสายเกลือ นะครับก็ไม่ได้ออกจากคุกที่เหลือเขาออกมาจากหมดนะนะยกเว้นณัฐวุฒิยังไม่ได้ออกอยู่ยาว <laughs> นะครับการเมืองมันมีเหตุและผล นะครับ ใจเย็นๆนะ ถ้าเป็นแป้งก็กำลังนวดอยู่กำลังนวดอยู่นะใจเย็นๆนะมันยังมีปรากฏการณ์อะไรที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้น <coughs> แต่ในเชิงการสังเคราะห์ท่านผู้ชมถ้าหุ้นส่วนเห็นมันมีการไม่มีการใช้กำลังนะ ไม่มีการใช้กำลังในการปราบปรามไม่มีการใช้กำลังในการฆ่าประชาชนไม่มีการใช้กำลังในการปะทะไม่มีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นสังเกตไหม ต่างจากปีห้าสองและปีห้าสาม นะครับ การแก้ไขปัญหารัฐบาลเขาค่อยๆแก้ทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ นะครับถึงแม้เราจะรู้ว่าไอ้พวกนี้มีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมีการที่จะเรียกร้องให้มีการริดรอนพระราชอำนาจยึดราชทรัพย์เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย แต่สิ่งเหล่านี้ท่านกำลังเห็นความแยบยล นะความลึกซึ้ง ทางการเมืองถ้าดูไปเข้าใจไปเนี่ย แล้วศึกษาไปแล้วจะรู้แล้วเข้าใจโอ้มันไม่ธรรมดามันมีเป็นชั้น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  นะ เรื่องเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เรียนหุ้นส่วนว่าใจเย็นๆนะยังมีอะไรให้พวกเราเห็นได้อีกมากมายเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลา สี่สิบห้า วันที่จะถึงนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สะดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ในถวายใจ จารุดี